มาครับเดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับแท็ก เอ หมายเลขสี่สิบสองครับ
สี่สองครับเป็นทางด้านของ TPproject ครับท็อปบางใหญ่ครับก้ากลมกล่อมครับ
แอบไปประกอบเครื่องมาเมื่อเช้าครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เครื่องมีปัญหาครับประกอบเครื่องมาวิ่งได้แล้วแล้วก็ทางด้านแท็ก บี ครับเป็นหมายเลขหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าครับเป็นทางด้านของช่างพลคองเจ๊กครับช่างคำวัดลาดประดุกตั้มคัสซิ่งครับไม้สระบุรีครับ
คู่นี้น่าดู
ครับ
เวลาวิ่งเบียดครับ สิบจุดสาม ทั้งคู่ครับ
โอ้โห
เอาละครับตอนนี้นะครับวัด skill คนขับแล้วครับ
เป็นสนามแรกครับที่ช่างพลอยู่ในสภาพเต็มร้อยครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังเมาไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าตังค์หมดแล้วนะครับไม่มีตังค์ซื้อเบียร์แล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเบียร์หมดก็ต้องเป็นสองสองมึงซื้อกูก่อนได้สอง
โอ้ย เอ ดูดีกว่าแล้วครับมาดูว่า เอ หรือว่า บี ครับแต่ เอ ดูดีกว่าเล็กน้อยสรุปจะ เอ หรือ บี ครับ
และดูครับใส่เกียร์ครบครับเรียบร้อยครับ
ยืดยืด ยืด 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 ยืดหมดแล้วน้ำลายหลานในห้องเนี้ย
โธ่
กูบอกแล้วไงเป็นวันที่กูพากรถได้เละมากกูบอกกันเลยเละมาก
ไม่เป็นไร
เผ็ดเผ็ดนี่มึงเมาหรือเปล่าเนี่ยกูถามจริง
มึงว่าสภาพเนี้ย